พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมจึงบอกว่าคนไทยเจ็ดสิบล้านคน นี่คือหนึ่งในสามของคนไทยเจ็ดสิบสามล้านคน และเป็นคนอำนาจเจริญ ตบมือให้หน่อยพี่น้องเอ้ย นี่คือหัวหน้าพรรคที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยอะ เป็นหัวหน้าพรรคตั้งแต่อายุสามสิบแปดปี
นะต้องขอขอบคุณนะ
ก็ อยู่พื้นที่เพื่อเมืองนะครับ
และขอขอบคุณสื่อสารมวลชน
ประจำปีหกหนึ่งนะครับอ่ะเมื่อกี้ท่านผอก็ได้
นะครับที่รักทุกท่านด้วย ครับวันนี้เนี่ยนะครับทางคณะกรรมาธิการเกษตร
ให้แนวทางให้นโยบาย
และสหกรณ์นะครับ
นะครับไปคุยเรื่องค่าน้ำไปแล้วหลายๆส่วนผมก็สิมาเติมเต็มให้
ได้มีนโยบายมีการจัดสัมมนา นะพี่น้องเกษตรกรนะครับ
นะครับเพิ่นถามหาท่านหมอดิน
ตามนโยบายและแผนพัฒนาของ
เมื่อกี้ท่านหมอดิน
คณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์
ได้ติดภารกิจนะครับแต่ว่าผมก็เลยว่าพ่อแม่พี่น้องเข้าตำบลน้ำพีกับตำบลน้ำมาเนี่ย
นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราตระหนักถึงความ ความอยู่ดีกินดีของพี่น้องเกษตรกร
ท่านหูจักแล้วครับหมอดินในพื้นที่ของ
ทุกพื้นที่
พ่อหูจักกันบ่ครับ
นะครับ วันนี้เราจึงได้มีการจัดพัฒนา
แน่พอเราพ่อหูจักเนาะ
ด้านการพัฒนาที่ดินนะครับเพื่อจะรองรับเกี่ยวกับ
ถ้าพูดถึงนะครับ ตำบล
เรื่องระบบน้ำนะ
หน้าหมอมาก่อนหน้าหมอมาหัวจักคนในว่านใช่สีงามบ่
น้ำซึ่งอยู่นอกเขตชลประทานนะครับ
บ้านเนี่ย
ว่า เพื่อจะรองรับกับปัญหาภัยแล้ง
บ้านแก่แก่ถินหมู่อย่างนึงหมู่หาเนาะ
ช่วงในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษา
หมู่สี่ นะครับ
นะครับ ในช่วงฤดูนั้นเนี่ยเราจะเจอปัญหาภัยแล้ง
เพื่อนเป็นหยังครับ เพื่อนเป็นหมอดินอาสาตำบลเป็นศูนย์ถ่ายทอด
ทุกพื้นที่เลย นะครับ ผมถึงบอกว่า
เทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดิน
เรามีความจำเป็นที่จะนำ
ผู้ใดอยากได้บ่อน้ำบ่ต้องไปหาหอดอำเภอเมืองบ่ต้องเข้าไปในเมืองไปหาเล่าที่บ้าน
กรมพัฒนาที่ดินนะครับว่า ให้มาดูแล ไม่ว่าจะเป็นการบอก บ่อน้ำนะเพื่อจะรองรับกับปัญหาภัยแล้งหรือด้านการเกษตรอื่นๆนะครับ
ไปหาอยู่ศูนย์แม่บอกครับน้ำมา อ่าไปเอาเอกสารสามอย่างยื่นนะครับ
เราวันนี้เนี่ยเรามีการสัมมนาสองวันด้วยกัน
ยื่นแล้วมันก็ส่งมาต่อผมผมก็ขอไปรับนะครับ
นะครับ และพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ให้การตอบรับอย่างดี
เข้าของปีนี้นะครับ
นะครับ
ของน้ำมา
และก็ มั่นใจว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จนะครับเพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ได้หลายได้ครับปีนี้ ยี่สิบเอ็ดบ่อ